หนึ่งชีวิตมีค่าแม้ในพื้นที่ห่างไกลหน่วยแพทย์สาธารณสุขของไทยต้องเข้าไปให้ถึง นี่คือหนึ่งภารกิจสำคัญภายใต้โครงการสุขศาลาพระราชทาน ที่กระทรวงสาธารณสุขให้ความสำคัญและเร่งรัดดำเนินการ ตามโครงการเฉลิมพระเกียรติพระบรมวงศานุวงศ์ โดยตั้งเป้าพัฒนาให้ครบ 26 แห่งภายในปีนี้ เพื่อให้เป็นโรงหมอปฐมภูมิของประชาชนถิ่นทุรกันดาร ต่อยอดไปถึงโครงการพาหมอไปหาประชาชน เฉลิมพระเกียรติ 6 รอบพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ให้ชาวบ้านเข้าถึงการรักษาได้ทั่วถึงฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย โดยเฉพาะโรคเฉพาะทางที่เป็นสาเหตุการตายอันดับต้นๆของไทย อย่างมะเร็ง โรคหัวใจหลอดเลือดและโรคต้อกระจก ที่ผู้สูงอายุทุกคนต้องเผชิญ ดำเนินการไปแล้ว 41 ครั้ง มีผู้เข้ารับการรักษามากกว่า 1,500,000 คน ผ่าตัดต้อกระจกไปกว่า 1,000 คน
คุณพระมหากรุณาธิคุณของในหลวง ขอบคุณท่านปลัดกระทรวงสาธารณสุขที่มอบโครงการดีๆให้กับประชาชน
ค่ะ
กกมทุกโคครับ
เวลาใช้สายตาผมล้อให้ผมดีขึ้นครับอนาคตหมอจะได้เจริญเจริญไปที่ไหนก็ให้เจริญทุกที่เลยครับ
คุณตาคุณยายก็ทรมานกับการมองไม่เห็นมาพอสมควร พอมีโครงการอย่างนี้ขึ้นมา ในการที่จะพาหมอมาหาประชาชนนะครับ ก็จะอำนวยความสะดวกให้พี่น้องประชาชนสามารถเข้าถึงการบริการที่เป็นการบริการเฉพาะด้าน เฉพาะทางได้มากขึ้นนะครับ ดีใจนะ
ขับเคลื่อน 8 โครงการดูแลสุขภาพพระสงฆ์และสามเณรภายใต้ความร่วมมือ 5 หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อสร้างสุขภาวะที่ดีแก่พระสงฆ์ทั้งคัดกรองโรคและจัดอบรมพระศิลานุปถากรวม 13,297 รูป และจัดตั้งกุฏิชีวาภิบาลเพื่อดูแลพระสงฆ์ระยะสุดท้าย ตลอดจนจัดทำฐานข้อมูลเพื่อใช้บัตรประชาชนใบเดียว ในการเข้ารับการรักษาพยาบาล และการดูแลผู้ต้องขังในเรือนจำภายใต้โครงการราชทัณฑ์ปันสุข ด้านการส่งเสริมป้องกันรักษาและฟื้นฟูสุขภาพประชาชนเดินหน้าไปแล้วหลายโครงการ ทั้ง Healthy City Model สร้างเมืองสุขภาพดีวิถีชุมชน คนอายุยืน 101 ชุมชนใน 76 จังหวัดทั่วไทย นโยบาย 50 เขต 50 โรงพยาบาล ดูแลชาวกทมและปริมณฑล โดยแห่งแรกโรงพยาบาลราชวิถี 2 รังสิตจังหวัดปทุมธานี รองรับตอนเหนือ และโรงพยาบาลนพรัตนราชธานีคุ้มเกล้าที่เปิดล่าสุดรับพื้นที่ตะวันออก เปิดคลินิกส่งเสริมการมีบุตรสนับสนุนการตั้งครรภ์เน้นตรวจคัดกรองคู่รักอย่างครอบคลุมและดูแลเฉพาะราย ตั้งเป้าทำเด็กหลอดแก้วปีละ 10 คน เปิดมินิธัญรักษ์ทางเลือกการฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ติดยาเสพติด ล่าสุดผุดนาคาล้อมรักเปิดศูนย์พักคอยดูแลผู้ป่วยจิตเวชและยาเสพติดในจังหวัดบึงกาฬทำให้มีสถานชีวาภิบาลในชุมชนครบทั้ง 141 แห่ง เดินหน้า 30 บาทรักษาทุกที่เพียงมีบัตรประชาชนใบเดียวขณะนี้นำร่องแล้ว 12 จังหวัด พร้อมยกระดับ Cyber Security รักษาแบบออนไลน์ คุยตอบโต้กับหมอได้แบบเรียลไทม์ สามารถเจาะเลือดได้ที่บ้าน จ่ายเงินออนไลน์เบิกจ่ายตามสิทธิ์ รับยาทางไปรษณีย์ มีบริการ Health Rider จัดส่งยาถึงบ้านรักษาข้ามเขตได้ และภายในสิ้นปีนี้จะครอบคลุมทุกจังหวัด และ advance ไปอีกขั้นเบิกจ่ายตามสิทธิประกันสังคมตลอดจนข้าราชการ
30 บาทก็ดีได้ทุกครอบครัวเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ
30 บาทรักษาทุกโรคไม่ใช่ว่าคนมีตังค์อย่างนู้นอย่างนี้ เพื่อนดูแลถูกคนเลยค่ะ
ยกระดับรักษามะเร็งครบวงจรเพิ่มการตรวจคัดกรองเชิงรุกและการดูแลรักษามะเร็งให้แก่ผู้ใช้บัตรทอง 30 บาทรักษาทุกที่ ขณะนี้ฉีดวัคซีนปากมดลูกให้หญิงไทยอายุ 11-18 ปีไปแล้วกว่า 1,600,000 โดส คัดกรองและส่องกล้องมะเร็งเต้านมและลำไส้ใหญ่ไปกว่า 2 ล้านคน ตลอดจนโครงการผลิตแพทย์และทีมนวัตกรรมสุขภาพเพื่อเวชศาสตร์ครอบครัว 9 สาขาวิชาชีพ ตั้งเป้า 10 ปี 62,000 คน แก้ปัญหาขาดแคลนกำลังคน ถ่ายโอนภารกิจโรงพยาบาลสุขภาพตำบลสู่ท้องถิ่น เสริมสร้างกำลังใจบรรจุพยาบาลวิชาชีพไปแล้วกว่า 3,000 ตำแหน่ง ขณะที่แพทย์ที่ไปศึกษาต่อไม่ต้องถือเป็นวันลา และอีกหลายนโยบายที่รัฐบาลได้ให้การดูแลสุขภาพประชาชนเป็นไปอย่างทั่วถึง เท่าเทียมและเปี่ยมด้วยคุณภาพ ทีมข่าวสังคม NBT รายงาน